เจ้าของร้านใจคอไม่ดีไรเดอร์ปาดน้ำตามาซ่อมมือถือ ตัดสินใจควักเงินให้ เห็นยอดเงินขอให้เจริญเจริญนะคะ ผู้ที่ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของร้านซ่อมและก็จำหน่ายโทรศัพท์มือถือ ได้โพสต์คลิปเรียกน้ำตา หลังไรเดอร์หญิงคนหนึ่ง เอาโทรศัพท์มือถือมาซ่อม แต่พอเห็นน้ำตาเท่านั้นแหละ ถึงกับคืนเงินให้ โดยระบุข้อความว่า ฝนก็ตก วิ่งรถก็ได้น้อย มือถือก็ยังมาเสีย ยืนนับแบงค์แอบเห็นน้ำตา เราใจคอไม่ดี อยากตอบแทนคนขยัน เขาจะได้มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อ โดยในคลิปไรเดอร์หญิงคนดังกล่าว เอาโทรศัพท์มือถือมาซ่อม หลังจากซ่อมเสร็จแล้ว เธอก็ยืนนับเงินที่มีอยู่ และก็น้ำตาไหลออกมาทำเอาเจ้าของร้านที่แอบเห็น ถึงกับทนไม่ไหว รีบเข้าไปคุยแล้วก็คืนเงินส่วนที่เป็นกำไรให้กับไรเดอร์ไป พร้อมกับบอกว่า ผมเห็นน้ำตาแล้วผมใจคอไม่ดีเลย เอางี้ ผมไม่เอากำไรอ่ะ ผมคืนให้ 300 ไม่เป็นไร ไม่ต้องร้อง คนขยันก็ต้องตอบแทนแบบนี้ ผมไม่เอา ผมคืนให้พี่นะ ซึ่งระหว่างนั้นเจ้าของร้านก็เข้าไปจับไหล่เพื่อปลอบ ก่อนจะให้ลูกน้องคืนเงินให้ 300 บาท ทำเอาไรเดอร์ถึงกับน้ำตาไหลออกมา รีบยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าของร้านที่มีน้ำใจให้เธอ ขณะที่ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้ว บางคนถึงกับร้องไห้ตาม และก็ยังอวยพรให้ร้านนี้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะๆ ขอขอบคุณสยามนิวส์